คุณเคยถูกบังคับทำสิ่งที่ไม่อยากทำมาก่อนหรือไม่ สาวขี้เหร่คนหนึ่งต้องแต่งงานแทนพี่ของตัวเองกับCEO สุดโหด ทุกคนคิดว่าเธอจะทุกข์ทรมานตลอดชีวิต แต่เรื่องราวกลับพลิกผันเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คุณจะไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้หัวใจเธอสั่นและเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล สาวขี้เหร่ยืนอยู่หน้ากระจก สายตาของเธอตัวเองสะท้อนออกมาเป็นใบหน้าที่เธอเกลียด ริมฝีปากบางสั่นเล็กน้อย มือสั่นขณะลูบเส้นผมที่พันกัน วันนี้ไม่ใช่วันที่เธอเลือก แต่เป็นวันที่เธอต้องสวมบทบาทแทนพี่สาว เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ทุกคนเรียกว่าCEO สุดโหด ชื่อเสียงของเขาเป็นที่หวาดกลัว เสียงกระซิบของพนักงานยังคงเล่าถึงความเถื่อนของเขา เมื่อเธอเดินเข้าสู่ห้องโถงใหญ่ อากาศเย็นฉ่ำปะทะผิวกาย กลิ่นอายของไม้หอมและหนังหรูฟุ้งเต็มจมูก แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนบนพื้นหินเย็น หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ประตูเปิดพร้อมกับเสียงหนักของมัน เขายืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทดำสนิท ดวงตาของเขาเย็นชาและเฉียบขาด แต่แฝงความลึกลับที่ทำให้เธอขนลุก เขาเอ่ยเพียงคำเดียว เสียงต่ำและทรงอำนาจ เธอคือใคร แต่คำถามนั้นไม่ใช่ความสงสัย แต่เหมือนการทดสอบ เธอพยายามกลั้นหายใจ ทุกคำพูดของเธอสะดุดบนริมฝีปาก อุณหภูมิในห้องเหมือนร้อนขึ้น เหงื่อไหลซึมตามแนวขมับ เขาเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมแรงแต่สะอาด มือของเขายกขึ้นแตะแก้มเธอเบาๆ ความเย็นจากปลายนิ้วเขากระแทกหัวใจเธออย่างแรง เธอสะดุ้งแต่ไม่กล้าขยับ สายตาของเขามองลึกเข้ามา ราวกับสามารถอ่านทุกความคิด และทุกความกลัวของเธอ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกจับไว้ แล้วเขาก็พูดอีกครั้ง เสียงหนักแน่นแต่ไม่รุนแรง อย่ากลัวเธออยู่ตรงนี้เพื่อฉัน คำพูดนั้นทำให้โลกของเธอสั่นไหว ความไม่สบายใจผสมกับความงงงัน เธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดใจเธอถึงเต้นแรงแบบนี้ และทำไมเธอถึงอยากอยู่ใกล้เขา เธอยังคงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด มือเย็นชาและเหงื่อผุดเต็มฝ่ามือ เสียงหัวใจดังชัดในหู ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง เขาเดินรอบตัวเธอ สายตาไม่เคยละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ความสูงของเขาทำให้เธอรู้สึกตัวเล็กลง แต่ก็ปนกับความอบอุ่นแปลกประหลาด เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างไม่อาจอธิบาย เขาหยุดตรงหน้าเธออีกครั้ง จับมือเธอเบาๆแต่มั่นคง แรงสัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงลมหายใจของเธอสั่นระรัว เธอกลัวใช่ไหม น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เธอพยักหน้าเล็กน้อย ไม่กล้าพูดอะไรออกไป เพราะกลัวคำตอบต่อไปจะทำให้เธอแตกสลาย เขายิ้มเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเธอร้อนขึ้น เธอรู้สึกตัวเองเหมือนเด็กที่ถูกปลอบ แต่ก็ยังมีความหวาดระแวงซ่อนอยู่ ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ คำพูดนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ เธอไม่เคยเจอใครพูดกับเธอแบบนี้ ใครบางคนที่ไม่ได้มองเธอเพียงแค่ใบหน้า แต่เห็นทุกความอ่อนแอและทุกความกลัว บรรยากาศรอบตัวเธอเปลี่ยนไป แสงไฟอ่อนลงเหมือนทุกอย่างถูกโอบล้อม กลิ่นไม้หอมและหนังผสมกันจนทำให้เธอเวียนหัว มือของเขายังไม่ปล่อยมือเธอ แต่สัมผัสนั้นกลับให้ความมั่นใจบางอย่าง หัวใจของเธอเริ่มสงบลงบ้าง แต่ก็ยังเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เธอไม่เข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่อยากปฏิเสธ เธออยากอยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้เขาแม้จะกลัว สายตาของเขามองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ เหมือนกำลังอ่านข้อความที่เธอไม่เคยบอกใคร และทำให้เธอรู้สึกเปลือยเปล่า แต่ไม่รู้สึกถูกคุกคาม กลับรู้สึกปลอดภัยแปลกๆ เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาอุ่นและหนักแน่น ทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน และสมองเริ่มว่างเปล่า ทุกความคิดจางหายไปเหลือเพียงความรู้สึก เธอจะอยู่กับฉันไหม น้ำเสียงนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เธอพยักหน้าไม่พูดอะไร มือของเธอสั่นขณะถูกเขากอด แต่ร่างกายกลับอยากแนบชิด ความรู้สึกทั้งหมดพุ่งเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ความกลัวที่เคยปกคลุมหัวใจ ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและเอ็นดู เธอไม่คิดว่าเธอจะรู้สึกแบบนี้กับใคร ยิ่งเป็นเขาCEO สุดโหดผู้ลือชื่อ เขากอดเธอแน่นขึ้น เหมือนต้องการปกป้องเธอจากโลกทั้งใบ หัวใจของเธอสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความโล่งใจและความปลอดภัย เธอเผลอซบไหล่เขา ดวงตาของเธอยังคงมองไปยังใบหน้าของเขา และเห็นรอยยิ้มเล็กๆที่นุ่มนวล ความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เกิดขึ้นในใจของเธอเต็มไปหมด และในช่วงเวลานั้น เธอรู้ว่า แม้เธอจะถูกบังคับให้มาที่นี่ แม้เธอคิดว่าตัวเองไม่สวยและไร้ค่า แต่เขามองเธอแตกต่างออกไป เขาเห็นเธอในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็น หัวใจของเธอเริ่มยอมรับ และรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่รอยยิ้มที่ต้องปิดบังความกลัวอีกต่อไป เธอค่อยๆถอนตัวออกจากอ้อมกอดของเขา แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธอ ราวกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอมีความหมาย เขาเอื้อมมือไปลูบเส้นผมเธออย่างเบาๆ ปลายนิ้วสัมผัสผิวกายของเธออ่อนโยน ความอบอุ่นนั้นทำให้เธอแทบละลาย และรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยถูกใครดูแลแบบนี้มาก่อน เธอพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นสั่นเครือ ทุกความกลัวและความกังวลผสมกันจนตาพร่า เสียงลมหายใจของเขาใกล้เข้ามา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมในโลกเล็กๆของเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง จับมือเธอแน่นแต่ไม่รุนแรง สายตาของเขาอบอุ่นแต่เข้มข้น ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอไม่กล้าขยับตัว เพราะกลัวจะทำลายช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดนี้ ฉันจะดูแลเธอเอง น้ำเสียงนั้นหนักแน่นและมั่นใจ คำพูดเพียงไม่กี่คำแต่ทำให้เธอโล่งใจ เหมือนทุกความกังวลถูกลบออกไปหมด และโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและเธอ เธอยกมือไปแตะหน้าเขาอย่างลังเล สัมผัสนั้นเบามากแต่เขารับรู้ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของเขา ทำให้เธอหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศรอบตัวเธอเปลี่ยน แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนบนผิวของทั้งคู่ เธอรู้สึกว่าทุกอย่างเงียบลง ยกเว้นเสียงหัวใจของตัวเอง ที่เต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ ไม่ต้องกลัวนะ เธออยู่ตรงนี้กับฉัน คำพูดนั้นเหมือนพลังงานบางอย่าง ซึมเข้าสู่ใจเธอทำให้ความกลัวละลายไปหมด เธอหลับตาและพิงตัวลงไปกับเขา ร่างกายเธอเริ่มผ่อนคลาย ทุกแรงกังวลและความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครให้เธอมาก่อน มันอบอวลอยู่รอบตัวเธอและหัวใจ เธอเผลอปล่อยน้ำตา ไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เป็นเพราะความโล่งใจ ความรู้สึกที่ถูกมองเห็นและยอมรับ เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน และเธอรู้สึกว่าตัวเองสำคัญสำหรับเขา เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ วางหน้าผากแนบกับหน้าผากของเธอ ลมหายใจของเขาอบอุ่นและช้า ทำให้หัวใจเธอเต้นรัวและสงบไปพร้อมกัน ราวกับทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ เธอสูดลมหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความปลอดภัยที่ไม่เคยมีใครให้ ในขณะเดียวกันความตื่นเต้นและความหวาดกลัวยังคงอยู่ แต่ถูกกลบด้วยความอบอุ่นและความรัก หัวใจของเธอเต้นแรง พร้อมยอมรับชะตากรรมที่ไม่คาดคิด และความรู้สึกที่เริ่มเกิดขึ้นกับชายคนนี้ เขากอดเธอแน่นขึ้น ราวกับต้องการเก็บเธอไว้ตลอดไป เธอซบหน้าลงบนไหล่เขา สัมผัสความอบอุ่นและความมั่นคง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และในขณะนั้นเธอรู้ว่าตัวเอง ไม่ได้ถูกบังคับอีกต่อไปแต่เริ่มรักและไว้ใจเขาเต็มหัวใจ เธอยังคงซบอยู่บนไหล่เขา ร่างกายสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้นและความประหม่า มือของเขายังลูบหลังเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกไฟลวกแต่ก็อบอุ่นไปพร้อมกัน เขาเอียงหน้าลงมามองเธอ สายตาของเขาลึกซึ้งและจริงใจ เธอรู้สึกเหมือนถูกอ่านใจทุกความคิด แต่กลับไม่กลัว กลับอยากให้เขาเห็นทุกด้านของตัวเอง เธอสวยในแบบของเธอ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ และทุกคำพูดของเขากระแทกเข้าไปในใจ ลบความคิดที่ว่าเธอขี้เหร่ไปหมด เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเอ็นดูและความรัก ใบหน้าที่เคยเย็นชาและน่ากลัว ตอนนี้กลับอ่อนโยนและอบอุ่น ทำให้เธอไม่อาจละสายตาได้ เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง แต่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความตื่นเต้นปนความสุข เธอรู้สึกว่าตัวเองสำคัญสำหรับเขา ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าตาหรือฐานะ แต่เพราะตัวตนของเธอเอง เขากุมมือเธอแน่นขึ้น และนำเธอไปนั่งบนโซฟาหนังใหญ่ รอบตัวเธอเต็มไปด้วยความหรูหราและความเงียบสงบ แต่หัวใจของเธออบอุ่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ฉันจะทำให้เธอมีความสุข เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ใจดี เธอรู้สึกถึงความมั่นคง เหมือนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เธอยิ้มบางๆ น้ำตายังไหลอยู่แต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ รอยยิ้มของเธอทำให้เขายิ้มตอบ และหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง สัมผัสของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบอยู่ในอ้อมแขนเขา ทุกความกลัวและความกังวลก่อนหน้านี้ ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรัก เธอเผลอวางหัวลงมานอกเขา ฟังเสียงหัวใจเขาเต้น และรู้สึกถึงความมั่นคงและความปลอดภัยที่ไม่เคยมีใครให้ เขากอดเธอแน่นขึ้น ดึงเธอเข้ามาใกล้ราวกับไม่อยากปล่อย เธอหลับตาและปล่อยใจไปกับความรู้สึกนั้น โลกภายนอกไม่สำคัญอีกต่อไป มีเพียงเธอและเขา และความอบอุ่นที่ล้นใจ หัวใจของเธอสั่นสะท้านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน น้ำตาไหลลงแก้มเบาๆ แต่เธอรู้สึกดีและสงบ ราวกับทุกสิ่งที่เคยกลัวหรือคิดว่าตัวเองไร้ค่า ตอนนี้มีความหมายทั้งหมด เขาพูดเบาๆข้างหูเธอ ฉันรักเธอ เสียงนั้นชัดเจนและจริงใจ ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น และเธอรู้ว่า เธอรักเขาเต็มหัวใจเช่นกัน ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงปนความตื่นเต้น แต่ในความสั่นนั้นมีความอบอุ่นและความปลอดภัย เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกเห็นและได้รับความรักอย่างแท้จริง ความกลัวและความกังวลก่อนหน้านี้ละลายหายไป เหลือเพียงความสุขและความอบอุ่นที่เต็มหัวใจ เขาเอาแก้มแนบกับแก้มเธอ ลมหายใจของเขาอุ่นและช้า ราวกับเวลาเดินช้าลงเพื่อเธอ และหัวใจของเธอก็พร้อมเปิดรับทุกสิ่ง แม้แต่สิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิต เธอยิ้มและซบตัวลงใกล้เขามากขึ้น รู้สึกว่าทุกความรู้สึกที่เคยปิดกั้น ตอนนี้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ และหัวใจของเธอเต้นแรงพร้อมกับความรักที่เกิดขึ้นทันที เธอรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหลับตาแน่น ปล่อยให้ความอบอุ่นและความรักซึมเข้าสู่หัวใจ มือของเขายังคงกุมมือเธอไว้ แรงสัมผัสนั้นมั่นคงแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอรู้สึกถึงชีพจรของเขาที่เต้นแรงเหมือนกัน ราวกับหัวใจทั้งสองเต้นไปพร้อมกัน และทุกความกลัวที่เคยอยู่ในใจ ตอนนี้ละลายหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น เขาโน้มหน้าลงมาใกล้ ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธออย่างลึกซึ้ง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในโลกของเขา โลกที่มีเพียงเธอและเขา และไม่มีอะไรอื่นสำคัญอีก เสียงลมหายใจของเขาเบาแต่มั่นคง ราวกับกำลังบอกให้เธอรู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะอยู่ตรงนี้เสมอ หัวใจของเธอสั่นแรงด้วยความซาบซึ้ง เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้สัมผัสความรู้สึกนี้ เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ อย่ากลัวทุกอย่างจะดีเอง คำพูดนั้นเป็นเหมือนเวทมนต์ทำให้ความเครียดและความกังวลทั้งหมดของเธอหายไป รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเธอ แม้จะสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาของเขาอบอุ่นและมั่นคง รอยยิ้มของเขาเป็นสิ่งเดียวที่เธอต้องการเห็น และทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ราวกับว่าทุกความผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์ของเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขารัก เขากอดเธอแน่นขึ้น เหมือนต้องการเก็บเธอไว้ใกล้ๆตลอดเวลา หัวใจของเธอเต้นแรงจนเธอแทบไม่สามารถควบคุมได้ แต่เธอก็ไม่อยากปล่อย เพราะความอบอุ่นและความรักที่เธอได้รับทำให้เธออยากอยู่ตรงนั้นตลอดไป เวลาผ่านไปช้าๆราวกับโลกหยุดหมุนรอบตัวเธอ เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเขา และเสียงลมหายใจของตัวเอง ทุกสิ่งรอบตัวจางหายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความรักที่ล้นใจ เธอหลับตาอีกครั้ง ซบตัวลงไปใกล้เขา รู้สึกถึงความมั่นคงและความปลอดภัย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอไม่ต้องปิดบังหรือป้องกันตัวเอง เธอถูกยอมรับและรักอย่างแท้จริง เขาเอามือยกขึ้นลูบผมเธอ ปลายนิ้วสัมผัสเบาแต่ทรงพลัง ความรู้สึกนั้นทำให้เธอซาบซึ้งและอ่อนโยนไปพร้อมกัน น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ แต่ไม่ใช่ความเศร้า เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความโล่งใจ หัวใจของเธอเต้นแรงและมั่นคง ราวกับได้พบสิ่งที่ขาดหายไปมาตลอดชีวิต และเธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะเขาอยู่ตรงนี้ พร้อมจะรักและปกป้องเธอเต็มหัวใจ เธอหลับตาและยิ้มอย่างสงบ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านทั่วร่างกาย ทุกความกลัวและความกังวลถูกแทนที่ด้วยความรัก และหัวใจของเธอพร้อมจะเปิดรับทุกสิ่ง เพราะตอนนี้เธอรู้ว่า ชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่ที่ไม่เคยคิดฝัน เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นจากเขา เธอค่อยๆลืมตาขึ้น มองใบหน้าของเขาที่อยู่ใกล้ รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนและอบอุ่น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเอ็นดู ทำให้หัวใจของเธอสั่นแรงอีกครั้ง เขาโน้มหน้าลงมาใกล้เธออีกครั้ง ลมหายใจของเขาอุ่นและช้า ทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัยและความสงบ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเกือบจะระเบิด แต่เธอกลับไม่อยากขยับตัวไปไหน มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น ราวกับต้องการบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะไม่ปล่อยมือเธอ ความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา และเห็นแววตาอ่อนโยนที่ซ่อนความเข้มแข็ง มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกนี้ปลอดภัย และเธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ทุกความไม่มั่นใจและความกลัวหายไปหมด เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอคิด คำพูดนั้นตรงเข้าสู่หัวใจของเธอ ทำให้ความรู้สึกทั้งหมดปะทุออกมา น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขล้วนๆ เธอพิงตัวเข้ากับเขามากขึ้น หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกสัมผัสของเขาเหมือนมีเวทมนต์ ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ราวกับทุกสิ่งที่เคยกลัวหรือไม่มั่นใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขารักและยอมรับ เขาโน้มตัวลงมากอดเธอแน่นขึ้น ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ความกลัว เป็นความตื่นเต้นปนความสุข เธอรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในอ้อมแขนที่มั่นคงที่สุด ราวกับไม่มีอะไรในโลกนี้ทำร้ายเธอได้ สายตาของเขายังคงจับจ้องเธออย่างลึกซึ้ง และเธอก็ไม่สามารถละสายตาได้ ทุกความคิดความกลัวความไม่มั่นใจ ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรัก หัวใจของเธอเต้นแรงเต็มไปด้วยความสุข เธอหลับตาอีกครั้ง และปล่อยใจให้จมอยู่กับความรู้สึกนั้น เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจน เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่าโลกนี้สมบูรณ์แบบ และเธอไม่ต้องการอะไรอีก เขาลูบผมเธออย่างเบาๆ ความอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและความสงบ น้ำตายังไหลแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นที่แท้จริง เธอซบตัวลงใกล้เขามากขึ้น สัมผัสถึงความมั่นคงและความปลอดภัย ทุกความรู้สึกที่เคยกลัวและปิดกั้น ตอนนี้เปิดออกอย่างเต็มที่ หัวใจของเธอพร้อมจะรับทุกสิ่ง เพราะเขาอยู่ตรงนี้ และรักเธออย่างหมดใจ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองดวงตาของเขาที่เต็มไปด้วยความรัก รอยยิ้มของเขานุ่มนวลและมั่นคง ทำให้หัวใจของเธอพองโตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเอามือทั้งสองข้างประคองใบหน้าของเธอ ปลายนิ้วสัมผัสแก้มเธอเบาๆ ความอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยกลัว ตอนนี้กลายเป็นความสุขที่ล้นใจ เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงและช้าในเวลาเดียวกัน เธอฟังแล้วรู้สึกสงบ ราวกับเวลาหยุดหมุนรอบตัว โลกภายนอกไม่สำคัญอีกต่อไป เหลือเพียงเธอกับเขาในห้องนี้ เขาก้มลงใกล้เธอมากขึ้น ลมหายใจอุ่นสัมผัสแก้มของเธอ ทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน และความรู้สึกซับซ้อนทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ตอนนี้ผสมเป็นความอบอุ่นและความรักล้วนๆ เธอพิงหน้าอกเขา ฟังเสียงหัวใจเขาเต้น ทุกแรงเต้นเหมือนบอกว่าเธอสำคัญ ทำให้เธอซึมซับความมั่นคงนั้น ราวกับว่าทุกความไม่มั่นใจของเธอถูกชำระหมด เขากอดเธอแน่นขึ้น ร่างกายของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น แต่ไม่ใช่ความกลัว เป็นความสุขและความอบอุ่นที่เต็มหัวใจ ทุกความรู้สึกที่เคยกลัวถูกแทนที่ด้วยความรัก เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลอดภัย ความรักและความสุข เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรู้สึกแบบนี้ เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ เหมือนอ่านทุกความคิดทุกความรู้สึก และเธอก็ยอมให้เขาเห็นทุกด้านของตัวเอง โดยไม่ต้องปิดบังหรือกลัว เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ ฉันรักเธอและจะอยู่ตรงนี้เสมอ น้ำเสียงนั้นหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยอ่อนโยน ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ทุกความรู้สึกผสมปนเป ทั้งตื่นเต้นความสุขและความสงบ เธอซบหน้าลงบนไหล่เขาอีกครั้ง ร่างกายของเธอคลายความตึงเครียด ทุกแรงกังวลที่เคยมี ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความรักและความมั่นคง เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงและไม่เคยคิดฝัน เขากุมมือเธอแน่นขึ้น ลมหายใจของเขาสัมผัสแก้มเธอ หัวใจของเธอสั่นแรงและอบอุ่น ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหายไป เหลือเพียงเธอกับเขา และความรักที่เติมเต็มหัวใจของเธออย่างไม่มีที่สิ้นสุด เธอรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัย ความรักที่เขามอบให้ทำให้เธอกล้าที่จะเปิดใจ ทุกความกลัวความไม่มั่นใจและความเหงา ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรัก เธอพร้อมจะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ กับคนที่รักและเข้าใจเธออย่างแท้จริง หัวใจของเธอสั่นแรงปนความสุข น้ำตายังคงไหลเงียบๆ แต่เธอยิ้มอย่างสงบ เพราะรู้ว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป และเขา รักเธออย่างหมดใจ เธอซบหน้าลงบนนอกเขาแน่นขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงและเร็ว ราวกับทุกอารมณ์ที่เคยเก็บไว้ ตอนนี้ประตูออกมาเต็มหัวใจ ความอบอุ่นและความปลอดภัยเต็มตัวเธอ มือของเขายังคงลูบผมเธออย่างอ่อนโยน ปลายนิ้วของเขาสัมผัสผิวเธอเบาๆ ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน และน้ำตายังคงไหล แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขที่แท้จริง เธอหลับตาและสูดลมหายใจลึกๆ ร่างกายของเธอคลายความตึงเครียด ทุกความหวาดกลัวความไม่มั่นใจและความเหงา ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรัก เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหมาย เขาโน้มหน้าลงมามองเธอ สายตาของเขาอบอุ่นและจริงใจ รอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจเธออ่อนละมุน ทุกคำพูดของเขาเหมือนคำสัญญา ว่าจะอยู่เคียงข้างเธอและปกป้องเธอตลอดไป เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและมั่นคง หัวใจของเธอเต้นแรงและเต็มไปด้วยความสุข ราวกับทุกสิ่งที่เคยกลัวและท้อแท้ ตอนนี้กลับกลายเป็นความรักที่สมบูรณ์ เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ ไม่ต้องกลัวอีกแล้วฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ คำพูดนั้นตรงเข้าสู่หัวใจของเธอ ทำให้เธอโล่งใจและรู้สึกอบอุ่น น้ำตายังคงไหลเงียบๆแต่เธอยิ้มและรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอซบตัวเข้ากับเขามากขึ้น หัวใจเต้นแรงปนความสุขและความสงบ ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหายไป เหลือเพียงเธอกับเขา และความรักที่เติมเต็มหัวใจของเธออย่างไม่มีวันสิ้นสุด เขากอดเธอแน่นขึ้น ลมหายใจของเขาสัมผัสแก้มเธอเบาๆทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้านและอบอุ่น ทุกความกังวลความไม่มั่นใจและความเหงา ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความรักและความมั่นคง เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มต้นบทใหม่ เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความปลอดภัย เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเอ็นดู และหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความรักเช่นกัน เธอรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะเขาอยู่ตรงนี้ รักเธอและจะปกป้องเธออย่างหมดใจ หัวใจของเธอสั่นแรงปนความสุข น้ำตายังคงไหลเงียบๆ แต่เธอยิ้มอย่างสงบ เพราะรู้ว่าตัวเองได้พบคนที่จะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป และเขา รักเธออย่างแท้จริง เธอผ่อนลมหายใจช้าๆ ซบตัวอยู่ในอ้อมแขนของเขา ความอบอุ่นและความมั่นคงที่เขามอบให้ ทำให้หัวใจของเธอสงบลงอย่างเต็มที่ เขาโอบไหล่เธอเบาๆ แล้วกระซิบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอยิ้มบางๆ น้ำตาแห่งความสุขไหลลงแก้มเธอ แต่รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสงบ ความกลัวและความไม่มั่นใจในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความรักและความหวังใหม่ พวกเขานั่งอยู่ด้วยกัน เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย แสงไฟอ่อนๆในห้องสะท้อนบนใบหน้า และทำให้ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา เหมือนทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในหัวใจ เธอวางมือบนมือเขา รู้สึกถึงแรงกุมมือที่มั่นคง และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ราวกับโลกทั้งใบมีเพียงสองคนนี้ และทุกอย่างที่เธอเคยกลัว ตอนนี้กลายเป็นอดีตที่ห่างไกล เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ และพิงเธอไว้อย่างแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงแต่สงบ ความรู้สึกทั้งหมดผสมผสานเป็นความสุข เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง เธอหลับตาอีกครั้ง ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความอบอุ่นนั้น รู้ว่าไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร หรือโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด เธอก็จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอ ได้พบรักแท้ที่ยืนอยู่เคียงข้างเธอ และชีวิตของเธอเริ่มต้นบทใหม่ เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด